ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูเหรียญจอบนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับแห่งวัดบางคลานนะครับ นี่จะเป็นพิมพ์จอบเล็กนะครับ พิมพ์จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับจะมีทั้งหมดประมาณ4พิมพ์นะครับ ก็จะมีพิมพ์ตาขีดนะครับแล้วก็จะมี พิมพ์ นิ้วกระดกนะครับหรือเท้ากระดกนะครับแล้วก็จะมีพิมพ์แข้งตรงนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์แข้งติดนะครับ ประมาณ4พิมพ์นะครับ ครับก่อนอื่นเราไปดูวิธีการทำนะครับการหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ วิธีหล่อคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูได้มองเห็นภาพนะครับวิธีการทำเขาทำอย่างไรนะครับการหล่อ จอบหลวงพ่อเงินนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูสาธิตวิธีทำการทำเหรียญจอบ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับไม่ว่าจะเป็นจอบเล็กหรือจอบใหญ่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้มองเห็นภาพนะครับเนี่ยผมก็ ลองเอานี่นะครับ นี่สมมุติว่าจะเป็นแม่พิมพ์นะครับเนี่ยเป็นแม่พิมพ์เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยเขาก็จะแกะนะครับเนี่ยแกะอยู่บนแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์สมัยนั้นอาจจะเป็นหินนะครับ อาจจะเป็นหินก็ได้นะครับอาจจะเป็นหินมิดโกนอะไรเนี่ยฮะเนี่ยก็จะแกะขึ้นมาเป็นรูป หลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยส่วนตรงบริเวณหูเหรียญนะครับเนี่ยเขาจะแกะให้ยาวออกมาอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ พอแกะได้เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะเอาเทียนนะครับ เทียน ที่ร้อนๆนะครับเทลงไปนะครับเทลงไปในเบ้าอย่างนี้นะฮะ เทให้ยาวไปอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ เทเสร็จปุ๊บนะครับพอเย็นนะครับเขาก็แกะหุ่นเทียนนี้ขึ้นมานะครับนี่ฮะ แกะหุ่นเทียนขึ้นมาหุ่นเทียนก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เป็นรูปเหรียญจอบอย่างนี้นะเป็นหุ่นเทียนอยู่นะครับเสร็จแล้วหูเหรียญนี่ฮะก็ยังยาวอยู่นะฮะนี่ฮะให้ท่านเห็นภาพนะฮะ พองั้นนะช่างก็จะใช้ความร้อนนะฮะลนที่บริเวณหุ่นเทียนบริเวณหูเหรียญนะครับเสร็จแล้วก็จะโค้งนะครับ โค้งมาอย่างนี้นะใช้ความร้อนเสร็จแล้วก็จะมาแตะบริเวณด้านหลังนี่นะฮะนี่ฮะ เนี่ยให้มองเห็นภาพนะมาแตะบริเวณด้านหลังเสร็จปุ๊บมันก็จะออกมาติดนะฮะติดเหมือนปากปิงนะฮะเหมือนอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ ให้ท่านมองภาพออกนะฮะนี่วิธีการทำนะให้ท่านดูคร่าวๆนะครับ บางคนมาสอบถามว่าไม่เข้าใจวิธีทำนะฮะ เนี่ยเป็นหลวงพ่อเงินนี่ครับจะเป็นบริเวณหล่อด้านเดียวนะครับคือด้านหลังเนี่ยจะไม่มีแบบนะครับ คือกดลงไปในเบ้าเสร็จปุ๊บก็จะมีเนื้อปิ้นตามขอบๆหน่อยนึงนะครับเนี่ยเสร็จแล้วพอเราเนี่ยใช้ความร้อนลนเสร็จนะครับหุ่นเทียนก็จะมา ติดเป็นลักษณะนี้เสร็จปุ๊บนะครับนี่ฮะ เสร็จแล้วนะช่างเขาก็จะเอา เอามูลควายนะฮะหรือดิน เอามูลควายมาพอกหุ่นเทียนนี่ครับทั้งหมดเลยนะครับ พอกเสร็จปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาดินมาหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ เอาดินมาหุ้มอีกทีหนึ่งเพื่อจะทำการ เทนะครับเขาจะเทจากด้านล่างเขาก็จะมาต่อชนวนตรงบริเวณใต้ฐานเนี่ยนะครับอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะต่อชนวนหุ่นเทียนขึ้นมานะครับเพื่อจะเท นี่ฮะเทไปทางใต้ฐานเนี่ยฮะนี่ฮะบริเวณใต้ฐานเนี่ยที่เป็นปลายจอบเนี่ยฮะ พอเขาเทได้เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะไป ทุบเบ้าออกแกะดินไทยออกนะครับเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะมา ตัดบริเวณใต้ฐานออกแล้วก็แทงสบายนะครับ นะแทงสบายตกแต่งการตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะคือวิธีการทำคร่าวๆนะครับหวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้เข้าใจนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด เหรียญจอบกันอีกทั้ง4พิมพ์กันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ตาขีดนะครับนี่ฮะเราจะเห็นบริเวณนี้นะครับนี่ฮะ จะขีดนะครับตาบริเวณด้านนี้ จะมีเส้นแตกนะครับขีดมาตรงโดนบริเวณโคนจมูกนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะเขาเลยเรียกพิมพ์ตาขีดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็นพิมพ์ ตาขีดนะครับนี่ฮะ ก่อนอื่นเราต้องดูภาพรวมหน่อยครับต้องดูความเก่านะครับนี่ฮะ ต้องมีความเก่าได้อายุนะครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับเนี่ย ตามซอกนี่ครับ ตามซอกจะลึกนะครับเนี่ยจะมีความลึก นะฮะไม่ตื้นเบอร์นะครับถ้าเป็นพระถอดพิมพ์จะตื้นเบอร์นะครับ และเนื้อหาก็จะไม่ได้นะครับนี่ต้องดูความเก่านะครับเนี่ย ดูท่านั่งหลวงพ่อนะครับนะ ตามซอกจะลึกนะครับจะมีเนื้อเกินนะครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ต้องดูความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย พิมพ์ตาขีดนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูหน้าแข้งนะครับหน้าแข้งก็จะเป็นเส้นตรงนะครับนี่ฮะ ขาเนี่ยองค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะมองเห็นเนื้อเกินนะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะเป็นเกิดจากการหล่อนะครับ นี่การหล่อหุ่นเทียนนะครับจะหยอดทางด้านนี้นะครับ เนี่ยช่างแต่งตะไบไม่ดีนะครับจะเห็นเนื้อเกินอยู่นะครับเป็นธรรมชาตินะครับทำให้พระดูง่ายนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวลองดูด้านข้างนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านข้าง นี่ฮะ ด้านข้างก็จะเห็นริ้วรอยของธรรมชาตินะครับ เนี่ยการแต่งตะไบต่างๆนะครับนี่ครับเนี่ยที่ม้วน เนี่ย ม้วนจากหุ่นเทียนมาปุ๊บเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยจะมาแตะตรงนี้นะจะมีรอยย่นเนื้อเกินนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวลองดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเห็นรอยย่นนะครับนี่ฮะ เนี่ย มีความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับนี่ฮะ เนี่ยหลัง จะมีเม็ดแร่นะครับเนี่ยเห็นมองเห็นเม็ดแร่ผุดขึ้นนะครับตามเนื้อนะครับพระ นี่ครับ นี่ฮะจะเห็นเนื้อเกินบริเวณนี้บางองค์ช่างเขาแต่งตะไบออกไม่หมดนะครับนี่ฮะ จะมองเห็นนะครับนี่ฮะบริเวณที่เราเทหุ่นเทียนลงไปนะครับเนี่ย เหมือนเทช่อลงไปช่างแต่งช่อออกไม่หมดเราก็จะมองเห็นนะครับ นี่ฮะจะมองเห็นเม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราลองไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ตาขีดเหมือนกันนี่ครับนี่ฮะสังเกตนะครับบริเวณตาด้านนี้นะจะมีเส้นแตกเกินมาบริเวณนี้นะครับที่โคนจมูกนี่ฮะ นะ ฮะต้องดูความเป็นมิตินะครับจะมีความลึกนะครับนี่ฮะ บริเวณนี้ครับเนี่ยตามซอกต่างๆจะมีความลึกนะครับต้องดูนะครับ พระเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยพิมพ์ทรงต้องได้นะครับเนี่ย มือหลวงพ่อก็จะประสานกันอย่างนี้นะครับนี่ฮะ บางองค์จะมีเม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับเนี่ยติดอยู่เป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ต้องดูร่องรอยของความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย ที่เขาแยกพิมพ์นะฮะตรงนี้มีตาขีดนะครับนี่ฮะ บล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อกพิมพ์ตาขีดนะครับนี่ฮะ ครับเราลองมาดูด้านข้างนะครับนี่ฮะ ด้านข้างก็มีรอยแต่งตะไบนะครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ยจะมีความเก่านะครับนี่ฮะเนี่ยมี เนี่ยเป็นเนื้อล้นขึ้นมานะครับเกิดจากความร้อนตอนที่เขาเชื่อมหุ่นเทียนนะครับ จะทำโค้งมาให้เป็นห่วงนะครับเนี่ย ก็โดนความร้อนก็จะเห็นรอยเป็นรอยริ้วรอยอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังองค์นี้จะมองเห็นธรรมชาตินะครับของรอยตะไบแต่งเก่านะครับนี่ฮะ มีเม็ดแร่นะครับเนี่ยติดอยู่ตาม บริเวณนะครับเนี่ยมีคราบ เนี่ยคราบ ขี้เบ้าต่างๆนะครับองค์นี้จะดูง่ายนะครับนี่ฮะนี่เนื้อปิ้นนะครับหรือว่าหูปิงนะครับนี่เขาจะเรียกกันนะครับนี่ฮะ นี่ฮะต้องดูรอยร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ฮะใต้ฐาน นี่ฮะใต้ฐานก็รอยเขาแต่งตะไบนะครับนี่ฮะ เนี่ย เป็นร่องรอยของความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ สังเกตดูนะครับเนี่ยองค์ไหนที่โดนสัมผัสนะครับเราจะมองเห็นนี่ครับ เป็นพื้นผิวจะเป็นมันๆนะครับแต่ตามซอกที่เราไม่โดนสัมผัสนะครับจะมีคราบสีน้ำตาลสีดำนะครับอยู่ในซอกนะครับ คือต้องเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ เนี่ยจะมองเห็นเม็ดแร่นะครับผุดขึ้นนะครับตามองค์พระนะครับนี่ฮะ เนี่ยเม็ดแร่นะครับเนี่ยฮะ ครับเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ฮะ เนี่ยตามซอกจะลึกนะครับนี่ฮะ จะลึกเป็นมิติเลยนะครับนี่ฮะ ต้องดูความเก่านะครับนี่ฮะความเก่าได้อายุนะครับ นี่ฮะเนื้อพระจะเก่านะครับองค์นี้มีรอยสัมผัสมาก็จะเป็นมันนะครับ ตามซอกที่ไม่โดนนะครับจะมี สีน้ำตาลนะครับอยู่ในซอกนะครับมีเม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับอยู่ข้างในนี่นะครับ นี่ฮะความเป็นธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ตาขีดเหมือนกันนะครับนี่ฮะเนี่ยบริเวณนี่ฮะเม็ดตาด้านนี้นะครับจะมีนี่ฮะเส้นแตก มาตรงนี้นะครับเนี่ยติดบริเวณเนี่ยโคนจมูกนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ เราต้องดูความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ พระต้องลึกนะครับลึกนะครับนี่ฮะตามซอกนี่ฮะต้องลึกนะครับนี่ฮะ มีเม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ย ส่วนด้านหลังนะครับจะเห็นรอยตะไบนะครับนี่ฮะ เป็นรอยตะไบเป็นธรรมชาตินะครับมีเนื้อล้นเนื้อเกินนะครับนี่ครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูพิมพ์แข้งตรงกันบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู เหรียญจอบเหรียญหล่อนะครับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์แข้งตรงกันนะครับนี่ครับ เนี่ยพิมพ์แข้งตรงนะครับเนี่ยเม็ดตาตรงนี้จะไม่มีเนื้อเกินนะครับสังเกตดูนะครับเนี่ยฮะ จะไม่มีเนื้อเกินนะครับแข้งนี้ก็จะตรงนะครับนี่ฮะ แข้งก็จะตรงนะครับนี่ฮะ แข้งบริเวณนี้จะตรงนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับเขาเรียกพิมพ์แข้งตรงนะครับเนี่ย ส่วนบริเวณอื่นๆนะครับเวียนการดูก็ดูคล้ายๆกันนะครับต้องดูร่องรอยของความเป็นธรรมชาติต่างๆนะครับเนี่ย ท่านั่งหลวงพ่อนะครับมือจะประสานกลืนเข้าไปหากันอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ริ้วจีวรนะครับนี่ฮะ บริเวณนี้นะครับสังเกตบริเวณไหล่ด้านนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยจะเว้าเข้าไปอย่างนี้นะเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้จะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะเนี่ย ตรงชายจีวรนี่ฮะ เนี่ย พระต้องดูเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยตามซอกก็จะลึกนะฮะ เนี่ยจมูกก็จะโตนะครับนี่ฮะ เนี่ย ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นร่องรอยการแต่งตะไบเก่านะครับนี่ฮะ มีเม็ดเดือดเม็ดเกินมีเม็ดแร่นะครับผุดขึ้นตามเนื้อพระนะครับนี่ฮะ เนี่ยตรงหูเหรียญก็จะเป็นหูปิงนะครับเขาเรียกเป็นเนื้อล้นออกมานี่ครับนี่ฮะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นพิมพ์แข้งตรงเหมือนกันนะครับสังเกตดูนะครับ แข้งนี้จะตรงนะครับนี่ฮะ แข้งจะตรงนะครับนี่ฮะ เนี่ยตามซอกนี่ก็จะลึกนะครับมีเม็ดเกินเม็ดเดือดนะครับต่างๆนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยใบหน้าหลวงพ่อนะครับต้องดูนะครับเนี่ยจมูกจะยาวๆมาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เนี่ยสังเกตดูนะตามซอกก็จะลึกนะครับเนี่ย ต้องดูความเป็นธรรมชาติเนื้อต้องเก่านะครับต้องมีคราบเบ้านะครับนี่ฮะมีขี้เบ้าต่างๆนะครับติดอยู่ตามซอกนี่ฮะ นี่ฮะ สังเกตดูนะครับนี่ฮะ ครับเนี่ยด้านหลังก็ต้องเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ รอยสัมผัสรอยใช้นะครับตรงไหนสัมผัสจะเป็นมันนะครับตรงไหนไม่โดนสัมผัสนะครับจะเป็นดำน้ำตาลนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์แข้งติดนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์แข้งติดนะครับพิมพ์นี้นะฮะ นี่ฮะบริเวณนี้ฮะ บริเวณใกล้ๆปลายเท้านี่ครับจะมีเนื้อเกินติดอยู่ตรงนี้นะครับ เลยเรียกพิมพ์แข้งติดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ บริเวณนี้นะครับส่วนบริเวณอื่นๆนะครับต้องดูความเป็นธรรมชาติเหมือนกันหมดนะครับ นี่ฮะ ตามซอกแขนจะลึกนะครับเนี่ยลึกเป็นมิตินะครับเป็นธรรมชาติเนื้อพระต้องเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ ต้องดูนะครับนี่ฮะ เนี่ย องค์นี้จะลอยใช้มานะครับหน้าตาก็จะสึกหน่อยนึงนะครับโดนสัมผัสมานะครับนี่ฮะ ตามขอบเหรียญนี่ครับก็จะเป็นรอยสัมผัสนะครับ พระอายุเป็นร้อยปีนะครับเราต้องดูเนื้อโลหะต้องเก่าได้อายุนะครับ เนี่ยบริเวณหูเหรียญนี่ครับโค้งแล้วก็จะมีเนื้อล้นเป็นหูเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยด้านหลังก็จะมีเนื้อปิ้นอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ย บริเวณด้านหลังก็จะเห็นเม็ดแร่นี่ครับเม็ดแร่ผุดขึ้นมานะครับบางเม็ดยังไม่หลุดก็ยังมองเห็นอยู่เลยนะครับนี่ฮะ ยังติดอยู่ในคราบเบ้าในร่องต่างๆนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์แข้งติดเหมือนกันนะครับนี่ฮะบริเวณนี้ฮะปลายเท้าตรงนี้จะเชื่อมติดกันนะครับจะมีเนื้อเกินเชื่อมติดกันอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เนี่ยดูความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยพระตามซอกนี่จะลึกนะครับ นี่จะมีเม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับนี่ฮะ ติดอยู่ตามซอกนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะด้านข้างก็จะมีรอยแต่งตะไบเก่านะครับนี่ฮะเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยนี่ฮะ หูเหรียญนะครับหูเหรียญอันนี้นะครับก็จะมี โค้งมาอย่างนี้นะครับรอยเชื่อมเสร็จรอยก็แต่งตามตะไบเป็นธรรมชาติความเก่านะครับนี่ฮะ ด้านหลังองค์นี้ก็จะมีการแต่งตะไบนะครับนี่ฮะ เนี่ยรอยเม็ดเดือดเม็ดเกินผุดขึ้นนะครับนี่ฮะ เนี่ยหูเหรียญตรงนี้นะครับนี่ฮะจะเห็นเนื้อเกินนะครับนี่ฮะ จะเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยส่วนบริเวณ ด้านล่างนะครับ หลังจากเทหุ่นเทียนแล้วนะครับช่างเขาจะตัดหุ่นเทียนตัดตรงนี้ออกแล้วก็รอยแต่งตะไบนะครับนี่ฮะจะมองเห็นตะไบหยาบๆนะครับแต่งนะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์นิ้วกระดกนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกพิมพ์หนึ่งครับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์นิ้วกระดกนะครับหรือว่าเท้ากระดกนะครับเนี่ย บริเวณนี้นะครับจะมีเนื้อติดอยู่หน่อยๆนะครับแล้วก็เท้าตรงนี้นะครับจะเป็นเว้าลงแล้วก็เป็นกระดกขึ้นมาหน่อยๆนี่ครับนี่ฮะเขาเลยเรียกพิมพ์นิ้วกระดกหรือเท้ากระดกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะส่วนบริเวณอื่นๆนะครับก็จะดูรวมๆคล้ายๆกันนะครับดูร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ย พระต้องเก่าได้อายุนะครับ มีเม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับนี่ฮะมีส่วนผสมของต่างๆนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวด้านหลังนะครับนี่ฮะด้านหลังองค์นี้นะครับจะเห็นความเก่านะครับเป็นตามุ้งเลยนะครับขึ้นนะครับมีรอยย่นนะครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นธรรมชาติเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พระต้องเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นนิ้วกระดกเหมือนกันนะครับพิมพ์นิ้วกระดกนะครับบริเวณนี้จะมีเนื้อล้นหน่อยๆนะครับแล้วก็บริเวณปลายเท้าก็จะดกขึ้นนิดนึงนะครับนี่ฮะ มือก็จะประสานกันอย่างนี้นะครับนี่ฮะ มือก็จะเชื่อมประสานกันนะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเห็นติดใบหูนะครับเนี่ยติดใบหูชัดเจนนะครับเม็ดตานะครับ ติดชัดนะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะ จะเห็นร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับตามซอกแขนนี่จะลึกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ยต้องดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับการหล่อนะครับ การหล่อโบราณนะครับเนี่ย เนี่ยครับมาดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านหลังเราก็จะมองเห็นความเก่านะครับช่างก็จะแต่งตะไบเก่านะครับนี่ครับ เนี่ยจะเป็นเห็นเนื้อเกินนะครับรอยแต่งตะไบเก่านะครับเนี่ยตามขอบนะครับเนี่ย เนี่ยจะมองเห็นนี่ฮะ รอยพุนนะครับนี่ฮะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ